สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่บริการเซอร์วิสนาฬิกาทุกแบรนด์นะครับจากทาง Modify Watch Company Limited นะครับซึ่งวันนี้เราอยู่กับนาฬิกา ROLEX ในรุ่น Explorer II นะครับในรหัส Ref 216570 นะครับขับเคลื่อนด้วยกลไก Caliber 3187 นาฬิกาเรือนนี้ลูกค้าส่งมาเซอร์วิสล้างเครื่องเปลี่ยนโรเตอร์หรือว่า ตุ้มเมติกของนาฬิกานะครับแล้วก็เปลี่ยนลานใหม่นะฮะรวมถึงเปลี่ยนซีลยางกันน้ำนะครับ มาดูขั้นตอนของการเซอร์วิสนาฬิกาเรือนนี้กันนะครับอันดับแรกนะครับทีมช่างก็ได้ตรวจสอบเช็คสภาพของนาฬิกาก่อนที่จะทำการเซอร์วิสนาฬิกาเรือนนี้นะครับโดยการเข้าเครื่องทดสอบเวลาก่อนทำการเซอร์วิสนะครับเพื่อจะวัดรอบกำลังนะฮะว่ามีตรงไหนอะไรชิ้นไหนเสียหายไปบ้างนะครับจากการ test กำลังเครื่องนะฮะปรากฏว่านาฬิกาเรือนนี้นั้นมีอาการโรเตอร์หรือว่าตุ้มเมติกของนาฬิกานั้นทำงานผิดปกตินะครับจากการตรวจสอบนะครับนี่ก็จะเป็นภาพตอนอาจารย์ซันนะครับได้ทำการทดสอบการเคลื่อนไหวของระบบชุดเมติกนะครับปรากฏว่าแกนกลางของชุดเมติกนั้นมีปัญหานะฮะมีอาการสั่นคลอนแล้วก็ไม่เป็นปกติเหมือนกับที่นาฬิกาทั่วไปควรจะเป็นนะครับในระบบ automatic นะครับมีปัญหานะฮะเพราะฉะนั้นในจุดนี้นะครับเลยแจ้งลูกค้าไปว่าควรจะเปลี่ยนจะดีกว่านะครับไม่งั้นจะใช้งานไม่ได้เมื่อโรเตอร์หรือว่าตุ้มเมติกนั้นใช้งานไม่ได้นะครับก็จะเกิดอาการที่เรียกว่าขึ้นลานด้วยระบบอัตโนมัติไม่ได้นะครับจะขึ้นลานได้เฉพาะการไขลานมือหรือว่า self winding เท่านั้นนะฮะและนี่จะเป็นภาพลูกค้านะครับเมื่อส่งงานมานะครับเราก็จะชี้แจงให้ลูกค้าฟังนะครับว่าในจุดนี้นั้นควรจะเปลี่ยนนะครับในจุดไหนควรจะเปลี่ยนนะครับก็เอาอะไรให้ลูกค้าส่องดูเองเลยนะฮะและนี่ก็จะเป็นชิ้นส่วนของปัญหาอาการนี้เลยนะครับชิ้นส่วนนี้นะครับจะเรียกว่าโรเตอร์หรือว่าลูกตุ้มเมติกนะฮะและอีกชุดหนึ่งก็จะเป็นแป้นทับจากเมติกนะครับซึ่งทำงานสัมพันธ์กันนะครับใน2ชิ้นส่วนนี้นะฮะซึ่งเมื่อมีปัญหาแล้วก็ควรจะเปลี่ยนนะครับถ้าฝืนใช้งานต่อไปนะครับหนึ่งเลยอาการก็จะมีเสียงกระทบกับฝาหลังนะครับทำให้เกิดความรำคาญนะครับระหว่างใช้งานนะครับแล้วก็การเพิ่มพลังงานนั้นไม่ดีด้วยนะครับก็จะเพิ่มพลังงานไม่ได้นะฮะและอีกชิ้นส่วนหนึ่งที่เป็นชิ้นส่วนสำคัญของนาฬิกาเหมือนกันนะครับก็จะเป็นเหมือนกับปอดของนาฬิกานะครับคอยส่งพลังงานให้กับนาฬิกานั่นก็คือขดลวดสปริงลานนะฮะในจุดนี้นั้นทางทีมช่างได้แนะนำให้ลูกค้าเปลี่ยนด้วยเช่นกันนะครับเพื่อเพิ่มอายุการใช้งานของลานนะครับและก็เพิ่มพลังงานของลานให้อยู่ได้นานยิ่งขึ้นนะครับเพราะว่านาฬิกาเรือนนี้นั้นมีอาการ ใช้งานไม่ถึง 2 วันก็มีอาการลานหมดนะครับ เพราะว่าปกติเครื่องตัวนี้จะอยู่ได้ถึง 48 ชั่วโมงหรือว่า 2 วันนะฮะ แล้วก็จากการพูดคุยนะครับ ทางทีมช่างก็จะแนะนำการ service นะฮะให้ลูกค้าฟังว่าเราเปลี่ยนอะไรบ้าง service ในจุดไหนบ้างนะครับ แล้วก็ชี้แจงให้ลูกค้าฟังนะฮะก่อนที่จะทำการ service ทุกครั้งนะฮะหลังจากนั้นก็จะออกใบรับงานให้กับลูกค้านะครับ และนัดวันมารับเมื่อนาฬิกาเสร็จนะฮะแล้วก็มาเริ่มกันต่อด้วยการ service เลยนะฮะหลังจากนั้นทีมช่างก็จะรื้อชิ้นส่วนทุกชิ้นส่วนออกมาเพื่อจะเตรียมทำการล้างทำความสะอาดที่เรียกว่า overhaul นะฮะก็จะถอดชุดเมติกออกมาก่อนนะครับ เพื่อจะเตรียมการล้างแล้วก็รออะไหล่บางชิ้นส่วนนะครับ เช่นตุ้มเมติกนะครับ แล้วก็นี่จะเป็นชิ้นส่วนแป้นทับจักรต่างๆนะครับ รวมถึงชุดกระปุกลานนะครับ ส่วนลานนั้นได้ขาดไปแล้วนะฮะเราจึงได้ทำการเปลี่ยนลานใหม่นะครับ อาจจะต้องรออะไหล่ประมาณ 3-4 วันนะครับ และนาฬิกาเรือนนี้ใช้เวลาการ service นานพอสมควรนะครับ เพราะว่าต้องรออะไหล่มาส่งด้วยนะฮะ และนี่ก็จะเป็นชุดลานใหม่นะครับที่ได้ทำการเปลี่ยน มาแล้วนะฮะ หลังจากนั้นก็ได้ทำการล้างชิ้นส่วนต่างๆ เพื่อจะนำมาประกอบรวมถึงการหยอดน้ำมันจักรทุกชิ้นส่วนนะฮะ เพื่อจะให้นาฬิกานั้นกลับมาทำงานอย่างปกตินะครับ และนี่ก็จะเป็นขั้นตอนการประกอบชิ้นส่วนนะครับ ในจุดที่เป็นจักรม้านะครับ ก่อนที่จะไปชิ้นส่วนที่เป็นจักรกลอกนะครับ เราต้องใส่จักรม้าก่อนนะฮะ และนี่ก็จะเป็นชิ้นส่วนของจักรกลอกนะครับจักรกลอกนั้นจะเป็นสะพานจักรแบบ 2 ด้านนะครับ จะต่างจากเครื่องทั่วไปที่มีสะพานด้านเดียวนะฮะ และนี่จะเป็นขั้นตอนการทดสอบในเรื่องของเวลานะฮะ ด้วยเครื่องทดสอบเวลานาฬิกานะฮะ เราได้ทำการทดสอบนาฬิกาเรือนนี้ใหม่อีกครั้งหลังจากที่ทำการ service ล้างเครื่อง overhaul รวมถึงหยอดน้ำมันจักรนะครับ และเมื่อได้ทำการทดสอบอีกครั้งนะครับนาฬิกาเรือนนี้กำลังพุ่งไปถึง 311 นะครับ rate อยู่ที่ 0.4 นะครับ บวกลบไม่เกิน 0.5 นะครับ แล้วก็ beat error นะครับ หรือว่าระยะห่างขององศาม้านั้นจะอยู่ที่ 0.2 นะครับ คลาดเคลื่อนเล็กน้อยนะฮะ ตอนนี้ปรับออกมาเป็น 0.1 แล้วนะฮะ ก็ถือว่า perfect ที่สุดจะอยู่ที่ประมาณนี้นะครับ แต่เมื่อเปลี่ยนลานกำลังเครื่องขึ้นมาพุ่งมาถึง 300 กว่านี่ถือว่าสุดยอดนะฮะ และเมื่อทำการ service เสร็จนะครับ ทางทีมช่างก็จะทำการทดสอบเป็นระยะเวลา 2 วันนะครับ ในการทำงานของนาฬิกาหลังจากที่ลานเต็มนะครับทำไมถึงต้องทดสอบเป็นระยะเวลา 2 วันนะครับ เพราะว่านาฬิกานั้นต้องทดสอบเป็นระยะเวลา 48 ชั่วโมงนะครับของกำลังลานนะฮะตามสเปคของนาฬิกา และนาฬิกาเรือนนี้ก็เสร็จสมบูรณ์นะครับ พร้อมที่จะส่งงานกลับไปถึงมือลูกค้าแล้วนะฮะ แล้วก็ถ้าหากท่านใดนะครับสนใจที่จะมาใช้บริการ service นาฬิกาทุกแบรนด์นะฮะ ไม่ว่านาฬิกาของท่านนั้นจะเป็นแบรนด์อะไร สามารถ service ได้ทุกแบรนด์ ที่นี่ที่เดียวที่ Modify Watch Company Limited เรารับประกันให้กับท่านเป็นระยะเวลา 1 ปีนะครับ และดูแลนาฬิกาของท่านยิ่งกว่านาฬิกาของเรานะฮะ ก่อนจากกันไปนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามทุกแพลตฟอร์ม ไม่ว่าจะเป็นช่องทาง Facebook YouTube Instagram หรือว่า TikTok นะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆ รวมถึงสาระดีๆ เกี่ยวกับนาฬิกาที่เรานำมา service ให้ทุกท่านได้รับชมรับฟังกันนะฮะ ขอขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมคลิปนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ